โอเคแล้วตอนนี้ก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา มารอรถเมล์นะครับ ซึ่งรถเมล์ที่จะใช้ไปสถานีรถไฟฟ้าคือสาย 170X นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวมารีนา เดี๋ยวเราจะไปที่สิงคโปร์พ่นน้ำไปกัน
สวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องเที่ยวใต้ Society Thailand นะครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวเกี่ยวกับการเดินทางขับรถเข้าไปสู่ประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าการเตรียมตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยที่มีทางพี่นูนะครับเป็น head หลักในการจัดทริปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมนะครับในการช่วย support เกี่ยวกับ การเดินทางเอกสารรวมถึงเส้นทางในประเทศสิงคโปร์นะครับ ทีนี้เรามาดูสมาชิกกันก่อนนะครับ มีทั้งหมด 12 คันนะครับ ก็มาเริ่มวางแผนเกี่ยวกับที่พักนะครับ แล้วก็เอกสารรถซิมการ์ดแล้วก็บัตร Travel Card นะครับ ซึ่งประเทศสิงคโปร์บัตร Travel Card ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันอารมณ์เหมือนเป็นบัตรเดบิตที่เราเติมเงินเข้าไปแล้วเราก็ใช้จ่ายเกี่ยวกับรถสาธารณะ หรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นการซื้อข้าว หรือไม่ก็การช้อปปิ้งอะไรแบบนี้เราจ่ายผ่านบัตรตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นโจทย์ที่ทุกคนต้องไปทำนะครับ สมาชิกที่จะไปเนี่ยทุกคนต้องมีบัตร Travel Card ทุกคนเลย แล้วแผนแรกนะครับก็เกิดขึ้นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2024 นะครับ โดยที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ เราจะมาเจอกันที่หน้าด่านณเวลาตี 5ของวันที่ 16 นะครับ แล้วการเดินทางจริงก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 ทุกคนจะมีเอกสารรถเข้าประเทศมาเลเซียกันทุกคนนะครับ ซึ่งทางเนี้ยผมในฐานะที่เป็นแอดมินเพจเที่ยวใต้ Society Thailand นะครับ ก็เตรียมเอกสารไว้ให้ทุกคันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รอช้านะครับ เรามาที่ด่านใครมาก่อนเนี่ยก็จัดการจ๊อบพาสปอร์ตก่อนนะครับ ซึ่งการจ๊อบพาสปอร์ตฝั่งประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้นะครับ นั่นก็คือ1พาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ 2 คือใบตม2แล้วก็ใบตม3แล้วก็เงิน ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือว่าคนขับ 10 บาท แล้วก็ผู้โดยสาร 3 บาทนะครับ รวมเป็น 13 แต่ถ้ามาคนเดียวก็คือ 10 บาท แล้วก็จบขั้นตอนฝั่งไทยนะครับ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขับรถนะครับ เพื่อที่จะออกจากประเทศไทยนะครับ ทีนี้เราจะเข้าสู่ด่านประเทศมาเลเซีย ก็คือขับตามคลิปได้เลยนะครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างเขตแดนมาเลกับเขต จะเป็นดิวตี้ฟรีนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างเขตมาเลเซียกับเขตแดนไทยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาขากลับตอนนี้เราไปจ๊อบฝั่งมาเลเซียกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะต้องดูป้ายนะ ว่ามีเนี่ย ป้ายมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบัสอะไรแบบเนี้ย ว่าต้องเข้าช่องไหนเพราะฉะนั้นขับให้ถูกเลนด้วยนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพวกรถเทรลเลอร์นะครับ เนี่ยจะดูช่องมอเตอร์ไซค์นะครับ เราต้องวิ่งตามช่องนี้นะครับ ช่องมอเตอร์ไซค์จะอยู่ข้างหน้านะครับเป็นการจ็อบโดยไม่ต้องลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องนิดนึง
ขั้นตอนมาเลเซียนะครับไม่มีอะไรมากใช้แค่พาสปอร์ตกับนิ้วชี้ทั้งซ้ายและขวาแค่นั้นเองนะครับอ้อแต่ว่าอย่าลืมลงทะเบียนของประเทศมาเลเซียก่อนนะครับซึ่งการลงทะเบียนตรงนี้ทางผมนะครับได้ทำการรีวิววิธีการลงทะเบียนของประเทศมาเลเซียไว้ให้แล้วนะครับอันนี้เข้าไปส่องดูได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่ลงนะครับทางมาเลเซียก็จะไม่จ๊อบพาสปอร์ตให้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาเสียเวลาลงทะเบียนอีกนะครับแนะนำว่าลงทะเบียนก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศมาเลเซีย แล้วเมื่อเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางตามเส้นทางได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านนะครับสังเกตดู Touch 'n Go จะมีอยู่2ทางนะ ส่วนมอเตอร์ไซค์จะเข้าช่องนี้นะครับ ซึ่งทางด่วนของเขาเนี่ยก็จะมีตรงนี้เป็น parking นะจอดรถแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สามารถแวะพักได้นะตรงทางด่วนของเขาอะ
ประเทศมาเลเซียนะครับเป็นประเทศที่ผมเชื่อว่า biker หลายคนเนี่ยชอบกันแน่นอนนะครับเพราะว่าถนนเนี่ยตรงยาวแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีหลุมไม่มีอะไรอุปสรรคอะไรจากซ้ายมือเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าเขากั้นทางไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณปิด GPS อ่ะคุณวิ่งตรงยาวไปถึงเจ้าฮูบาลูนะครับเมืองสุดท้ายของประเทศมาเลเซียแบบในคลิปของเราได้เลย แล้วก็แน่นอนนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับจุดพักรถจุดแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ200กิโลเมตรนะครับเราจะพักแล้วก็รับประทานอาหารเช้ากันที่นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ9โมงพอดีเลยนะครับมันก็เป็นอารมณ์เหมือนจุดพักรถตามทางด่วนนะครับก็จะมีร้านอาหารมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เลือกเอานะครับใครจะทานอะไรเนี่ยก็ตามสบายเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับใกล้ๆจากจุดกินข้าวนะครับนั่นก็คือเมืองอีโป้นะครับสังเกตดูนะครับมันจะมีอุโมงค์นะครับไหนๆก็มาแล้วขอแวะถ่ายสักหน่อย เสร็จจากเมืองอีโปนะครับรอบนี้เราจะยิงยาวประมาณ200กิโลเมตรนะครับเพื่อเข้าสู่ KL นะครับหรือว่ากัวลาลัมเปอร์นะครับก็คือเมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะครับที่ ก่อนทางแยกระหว่างเข้ากัวลาลัมเปอร์แล้วก็ตรงไปทางยะโฮบารูนะครับมันจะเป็นศูนย์อาหาร ถือว่าเป็นจุดทางด่วนจุดหลักนะครับที่เราจะต้องแวะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่นี่เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ปล่อยฟรีเลยนะครับใครจะทานอะไรก็คือตามสบายเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาวางแผนการเดินทางกันต่อนะครับว่าเราจะเอายังไงกันต่อนะครับหลักๆเลยก็คือเดี๋ยวเราเข้าซ้ายนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่เจ้าโฮบารูนะครับถ้าไปขวาเนี่ยทางออกที่111นะครับมันจะไปกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับก็คือถึง KL แล้วนะครับแต่การเดินทางของเรานะครับเพิ่งมาได้แค่ครึ่งทางแค่นั้นเองครับยังเหลืออีกครึ่งทางก็คือ KL ไปสู่เมืองยะโฮบารูนะครับระยะทางประมาณ 400-500 กิโลเมตรนะครับยังเหลืออีกครึ่งทางเส้นทางตรงนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเส้นทางทางตรงยาวอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าเราต้องแวะเติมน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญคือแวะฉีดโซ่กันหน่อยนะครับเพราะว่า รถเนี่ยความร้อนมันเยอะนะครับแล้วก็อากาศเนี่ยมันร้อนด้วยแล้วเราขี่มาไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดหล่อลื่นโซ่ไว้ก่อนดีกว่านะครับสาย biker เนี่ยต้องรู้กันนะครับต้องพกสเปรย์หล่อลื่นไว้เลยนะครับผม แล้วก็การเดินทางนะครับของเราวันแรกนะครับก็ใช้ระยะทางประมาณ900กิโลเมตรจากหาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะมาปลายทางที่ยะโฮบารูในเวลา 18.00 ครับถือว่าเป็น 6 โมงเย็นเวลาท้องถิ่นนะครับซึ่งถ้าเป็นเวลาไทยก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับแต่ว่ามาเลเซียเนี่ยจะบวก 1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปหาที่พักกันที่เมืองยะโฮบารู ซึ่งก็ตรงตามแผนที่เราวางไว้เป๊ะเลยนะครับว่าเราต้องถึงตอน 6 โมงเย็นนะครับซึ่งเราก็ถึงจริงๆด้วยนะครับคือเรามาถึงกันครบหมดทุกคนทุกคันเลยนะครับอาจจะมีบางคนเนี่ยหลงบ้างนะครับเพราะว่าเข้าเมืองเนี่ยมันอาจจะสลับซับซ้อนอะไรแบบนี้ทีนี้มาถึงขั้นตอนการรีวิวห้องพักนะครับซึ่งR&F นะครับซึ่ง R&F เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นชื่อห้างแล้วก็มันเป็นชื่อคอนโดด้วยครับแล้วก็คอนโดเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยนะก็ตามภาพที่เห็นนะครับมันก็จะมีคอนโด A มีแบ่ง A1 A2 อะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างล่างคอนโดนะครับก็จะมีเซเว่นนะครับดังนั้นเนี่ยหิวเมื่อไหร่ก็ไปเซเว่นได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือการจองโรงแรมที่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะมีสะพานลอยนะครับเชื่อมจากคอนโดนะครับไปสู่ด่านเจโฮบารู ซึ่งเชื่อมต่อวูดแลนด์ของสิงคโปร์เลยนะครับตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดเด่นของโรงแรมนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการจอดรถที่นี่นะครับ ก็คือว่าสำหรับใครที่รักรถแนะนำให้มาจอดที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นที่จอดรถที่ถือว่า safety พอสมควรเลยนะแล้วก็เขาจะมียามตลอดเวลาด้วยอันนี้ถือว่าแนะนำเลยทีนี้เราเข้ามาดูสภาพห้องพักกันก่อนนะครับโอ้โหเข้ามานี่อย่างหรูเลยนะครับก็เป็นมีห้องรับแขกแล้วก็มี1ห้องใหญ่จะมี3ห้องนอนนะครับแล้วก็ มี2ห้องน้ำ อันเนี้ยห้องพักอ่ะถือว่าสบายแอร์เย็นสบายเลยนะครับ มี Wi-Fi ด้วย ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีห้องครัวด้วยนะ ใครหิวอะไรแบบเนี้ยก็ไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตด้านล่างนะขึ้นมาทำด้านบนได้เลย อ๋อขออีกนิดนึงนะครับผมยังไม่จบนะครับ หลังจากที่เรามาถึงยะโฮบารูแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะเข้าประเทศสิงคโปร์นะ ซึ่งการเข้าประเทศสิงคโปร์เนี่ยอยู่ดีๆคุณเดินเข้าไปอ่ะไม่ได้นะ คุณต้องลงทะเบียนของแอปสิงคโปร์ก่อน ซึ่งผม ใส่รายละเอียดไว้ใน YouTube ในช่องของผมแล้วนะครับ ว่าการเข้าสิงคโปร์เนี่ยคุณต้องกรอกข้อมูล ICA ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ทุกคนนะครับบังคับเลยทุกคนต้องกรอกนะครับ เรามากันหลายคนเนี่ยแนะนำว่าให้กรอกเป็นกลุ่มนะเพื่อที่จะความง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกรอกข้อมูลให้ทุกคนก่อนนะครับ ก่อนนอนแล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ประเทศสิงคโปร์ครับ